คุณเคยคิดว่าชีวิตหลังความตายจะเป็นอย่างไรไหม วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าทึ่งของจอห์น วิลเลียม จอห์น วิลเลียมส์ ชายชาวอังกฤษวัย สามสิบเก้า ปีที่เคยเผชิญกับความตายถึง สิบเจ็ด ครั้งภายในเวลาเพียง สิบสาม นาที และเล่าถึงประสบการณ์ที่เขาเชื่อว่าเป็นสวรรค์อย่างชัดเจน แต่ที่น่าสนใจคือประสบการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นหลังการผ่าตัดที่เขาต้องหยุดหัวใจ ชั่วคราว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจะทำให้เกิดคำถามว่าจริงหรือที่เขาได้เห็นสวรรค์ หรือเป็นแค่ความฝันในช่วงที่หัวใจหยุดเต้น แต่ก่อนที่ น่าจะตอบคำถามเหล่านี้เรามาฟังเรื่องราวของเขากันก่อน ทุกอย่างเริ่มต้นจากเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสี่ เมื่อจอห์นเดินทางไปยังเมืองชายทะเลวิทบี วิทบี เพื่อฉลองวันเกิดอายุ สี่สิบ ปีของแฟนสาว ในช่วงเวลาที่เขารับประทานอาหารค่ำในผับบรรยากาศชวนผ่อนคลาย แต่จู่ๆเขารู้สึกร้อนเหงื่อแตก และเวียนหัวก่อนหมดสติล้มลงกลางโต๊ะอาหาร เมื่อฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลแพทย์บอกตรงๆว่า คุณโชคดีมาก เพราะหัวใจวายแบบนี้มีแต่รอด หรือไม่รอด ไม่มีตรงกลาง จอห์นได้รับการวินิจฉัยว่าเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน Myocardial infarction ซึ่งเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ เกือบหนึ่งปีต่อมาจอห์นต้องเข้ารับการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ Triple Bypass ที่เมืองลีด แม้รู้ว่าการผ่าตัดจะต้องหยุดหัวใจ ชั่วคราวแต่เขากลับรู้สึกสงบจนน่าประหลาดใจเขาเล่าว่า ทั้งที่รู้ว่าหมอกำลังจะผ่าฉันออกหักซี่โครงและหยุดหัวใจแต่ความสงบนั้นเหมือนคลื่นอุ่นๆ ที่โอบฉันไว้ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย น่าสนใจคือก่อนการผ่าตัดเขาบอกว่าเขารู้สึกถึงการปรากฏตัวของ พ่อและปู่ที่ล่วงลับไปแล้ว ราวกับทั้งสองมาหาเพื่อให้กำลังใจ และระหว่างการผ่าตัดเขาเห็นพวกท่านอีกครั้งคราวนี้อยู่ไอณสถานที่ที่เขาเรียกว่า สวรรค์ ผมอยู่ในห้องเดียวกับพวกเขาผมบอกว่า คิดถึงมากเลยครับดีใจที่ได้เจอกันอีก ส่วนคุณปู่พูดว่า โตขึ้นมากเลยนะแล้ว เราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ แต่คุณพ่อพูดชัดเจนกว่า ยังไม่ถึงเวลาลูกยังมีลูกสาวสองคนที่ต้องดูแลอยู่ จอห์นเล่า เมื่อจอห์นฟื้นขึ้นมาเขาคิดว่าผ่าตัดผ่านไปได้ตามแผนแต่แท้จริงแล้ว เขาเพิ่งตื่น จากภาวะโคม่าหลายวันหลังผ่าตัดแพทย์เปิดเผยว่าระหว่างการผ่าตัดหัวใจของเขาเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรง arrhythmia จนต้องใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกรวมทั้งหมดหัวใจหยุดเต้นถึง สิบเจ็ด ครั้งภายในเวลาเพียง สิบสาม นาทีเขาพบรอยไหม้สองจุดบนหน้าอกจากเครื่องกระตุกหัวใจ ซึ่งเป็นหลักฐานว่าทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นจริง ผมไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน หรืออย่างไรสิ่งที่รู้แน่คือมันสมจริงอย่างไม่น่าเชื่อและเต็มไปด้วย ห้วยความสงบที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต เขากล่าวปิดท้าย แล้วคุณเชื่อหรือไม่ว่าจอห์นได้เห็นสวรรค์จริง ประสบการณ์ของเขาอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสงสัยสำหรับบางคนแต่สำหรับผู้ที่เคยเผชิญกับความตายใกล้ชิด อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากกว่าที่น่าสนใจคือประสบการณ์เหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่หัวใจหยุดเต้น ซึ่งวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนว่าเป็นอย่างไร ดังนั้นคุณจึงมีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่หนึ่งที่แน่คือเรื่องราวของจอห์นเป็นการเตือนให้เรารู้สึกขอบคุณต่อชีวิตที่เราได้รับและใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามากที่สุดคุณคิดยังไงบ้างแสดงความคิดเห็น ของคุณในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้